ครับเดี๋ยวมาดูตัวสามสองครับ เก่าบ้านครับทำใหม่ สตาร์ทติดเลยอ่ะเผาหัวป่ะ หน่อยนึงโอเค โอเค เปิดเครื่องดูหน่อยเพ เวท control เป็นแบบนี้เพ เอาลงสิ เอาขึ้นเอาขึ้น อ๋อ control ขึ้นดีโอเคจัดไปพอ control ขึ้นดี เดี๋ยวมีอีกสายหนึ่งต้องเปลี่ยนสายมันรั่วครับ แต่ว่าสายก่อน ISEKI TL สามสอง ครับเพลาเดียวผมอะไร power ไหมเลี้ยวดิ ผมอะไร power วิทดูเครื่องดิ นี่ <coughs> เป็นเครื่องสี่สูบครับ เครื่องสี่สูบอิซูซุ สวยเลย สวยเลย น้ำ น้ำว่าน้ำไม่มี ไปเติมซาวิท จะดึงอะไรครับ อ่า อันนี้เจ็ดหมื่นเก้าพวงมาลัย power สามสองแรง อ่า พาเพลอง สามสิบสองแรง power สามสองแรง power ครับ เครื่องนิ่ม สามสิบสองแรง แจ่มๆเลย คันนี้ <coughs> เจ็ดหมื่นเก้าครับ ต่อรองได้ครับนิดหน่อย รถสวย โอเค ที แอล สามสองพวงมาลัย power เข้าเดียวครับ แจมโอเคฝากไว้อีกคันครับศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์แปด สวยทั้งคันครับทำใหม่สวยทั้งคันเลย แจ่มๆเลยครับ โอเคขอบคุณครับ